สาวค่ะอ่ะทักทายกันนะคน
ค่ะ
สวัสดีค่ะ พวกเราจากซีรีส์เรื่อง Player นะคะ ไม่อาจห้ามรักค่ะ ไอซ์มีนานะคะ
มีมี่เหมือนฝันค่ะ
หนิงหนิงมาริกาค่ะ
GraceHarper ค่ะ
อ่าเพลงอาสี่สาวแค่เอ่อ trailer ออกมาไม่นานก็ทะลุล้านแล้วล้านวิวแล้ว
ใช่ค่ะ
ก็รู้สึกดีใจค่ะที่แฟนๆ ชอบ teaser ของพวกเรา เพราะว่าเพิ่งจะปล่อยออกไปแล้วก็ได้ครบหนึ่งล้านแล้วเราก็รู้สึกว่าเออถือว่าพวกเราก็รู้สึก happy แล้วก็รู้สึกแบบเออมันอุ่นใจว่าเออผลงานมันต้องเป็นที่รักของหลายๆคนอย่างที่เราคาดหวัง
ใช่ ใช่ค่ะ เพราะว่าส่วนตัวเราเองเราได้ดู teaser เราก็รู้สึกชื่นชอบผลงานตัวเองก็คือ happy จริง ๆ ค่ะ แล้วก็ดูคอมเมนต์แล้วก็ดู feedback ก็คือเสียงตอบรับค่อนข้าง positive
ใช่ค่ะ ก็ดีใจที่ทุกคนชอบค่ะ
ก็ขนาด teaser ยังสนุกขนาดนี้ ไม่อยากให้พลาดตอน on จริงเลยค่ะ
เป็นไงคะได้ไปอ่านคอมเมนต์บ้างไหมคะ
อ่านค่ะ
อ่าน
เป็นไงบ้างกับคอมเมนต์ที่แฟนๆเรา
ค่อนข้าง happy ค่ะ คอมเมนต์ก็มีค่อนข้างจะ positive เยอะมากค่ะ แล้วก็รวมถึงจากแฟนนิยายเองอะไรเองก็บอกว่า character ค่อนข้างตรงใช่
กระแสมาแรงขนาดนี้แบบกดดันไหมเออตอนที่เราจะต้องเปิดต้องถ่ายทำใด
รู้สึกไม่ได้กดดันแต่รู้สึก happy มากกว่าค่ะมันเป็นมันเป็นความกดดันที่ดี หมายความว่ามันเป็นความกดดันที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราต้องทำผลงานให้ออกมาดี เพื่อแบบเพื่อเพื่อที่ว่ามันจะได้สมกับที่ทุกคนรอคอยอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ เหมือนเป็นแรงกดดันที่ทำให้เรากระตือรือร้นขึ้นดีกว่า ใช่ เหมือนกับว่ามีคนรอเยอะเราก็ยิ่งอยากทำผลงานออกมาให้ดีขึ้นนะคะ
เป็นพลังงานบวกดีกว่าใช่ค่ะ
ๆของน้องไอซ์อะคะเป็นการการกระโดดเข้ามาเล่นเรื่องแรกเลย
ค่ะ ก็เรื่องแรกเลยค่ะ ถามว่าตื่นเต้นไหมก็ตื่นเต้น ตื่นเต้นในที่นี้หมายความว่าเราก็ตื่นเต้นที่ว่าเออคนจะชอบเราในแบบบทบาทแบบนี้ไหมแต่ว่าพอเราได้แสดงไปแล้วเรารู้สึกว่าเออมันเป็นพื้นที่ที่พื้นที่ที่ใหม่ แล้วก็เป็นพื้นที่ที่ค่อนข้างรู้สึก safe มากๆ เพราะว่าด้วยความที่เราเวิร์กช็อปกันแป๊บเดียวแล้วเราก็ถ่ายกันเลย อันนี้เป็นครั้งแรกที่หนูจูบจริงด้วยซ้ำ
เออ
ตั้งแต่ที่หนูอยู่ในวงการบันเทิงมาหนูไม่เคยเล่นฉาก love scene ที่จูบจริงเลยค่ะ นี่ครั้งแรกค่ะ
กี่ take คะ
take เดียวค่ะ
เออแล้วของคนอื่นล่ะคะ love ตรง love scene ของเราล่ะ
ก็ในตัว teaser ยังไม่มีค่ะ แต่ว่าเรื่องจริงอ่ะ
แต่ว่าของจริงเราฉ่ำไม่ออกแน่ๆค่ะทุกคนเตรียมรอดูได้เลยว่าสองคู่เราก็คือจะแบบโชว์ความน่ารักกันแน่นอนค่ะ
ค่ะ
น้ำหนักของซีรีส์ไปใน way ไหน
ก็จริงๆก็จะอิงมาจากตัวนิยายอะค่ะ ก็ เดินดำเนินด้วยตัวปันอ่ะเดี๋ยวให้ปันเล่าดีกว่า
ค่ะ ใช่ค่ะส่วนตัวหนูเล่นเป็นปันนะคะ ซึ่งปันเนี่ยเขาก็จะมีบางสิ่งบางอย่างที่ต้องการจากตัวพี่พลอยค่ะ เขาก็เลยจำเป็นที่จะต้องแบบเป็น player ก็คือเข้าไปเล่นเกมกันว่าใครจะเป็นเหยื่อใครจะเป็นเสือในเรื่องนะคะ ถึงแม้ว่า mood and tone มันอาจจะเป็นแบบ romantic comedy ก็จริงนะคะ แต่ว่าตัวเนื้อหาก็คือเข้มข้นแล้วก็เล่นเกมกันค่อนข้างจะสนุกมากค่ะ
ใช่ค่ะ
สำหรับตัวเราเรารู้สึกว่าตัวละครเรื่องนี้มีเสน่ห์มากๆ ทั้งตัวละครพลอยตัวละครปันทุกตัวมันมีบทบาทแล้วก็มี character ที่ค่อนข้างชัดมากๆ ซึ่งเรารู้สึกว่าซีรีส์เรื่องนี้ character ของแต่ละตัวละครอ่ะเป็นตัวนำเรื่องด้วย แล้วมันก็เลยยิ่งสนุกเพราะว่า character ของเราพอผสมกับตัวเนื้อเรื่องอ่ะมันเลยทำให้เรื่องเรายิ่งสนุกเพราะมันจะเป็น character ที่มันออกมาจากตัวเราด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ แล้วก็เอ่ออีกไม่นานก็จะเปิดกล้องแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
การเตรียมตัวกันยังไงบ้างเอ่ย
เราก็มีเวิร์กช็อปกันเรื่อยๆ รวมถึงเรียนการแสดงค่อนข้างจะหนักค่ะ ทำการบ้านกับตัวละคร เพราะว่าตัวละครโดยเฉพาะตัวพี่พลอยนะคะ จะมีความซับซ้อนค่อนข้างมาก ส่วนปันก็จะเป็นคนที่แบบ energy สูงมากค่ะ
หนิงหนิงหนิงจากก่อนหน้านี้เราแบบเป็นเป็นไอดอลอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอเราได้พลิกมาเล่นแบบเป็นนักนักแสดงอย่างเงี้ยเรา เราเป็นยังไงบ้างเรามันมันต่างมันเหมือนมันอะไร
อ๋อ ก็ค่อนข้างที่จะต่างนะคะ การที่เราอยู่บนเวทีการเป็นไอดอลเนี่ย มันคือการที่เราฝึกซ้อมมาอย่างดี แล้วก็เป็นตัวของตัวเองได้อย่างเต็มที่ แต่พอเรามาเป็นนักแสดงเนี่ย คือเราต้องศึกษาตัวละคร เราต้องไปเป็นตัวละคร ให้ได้ดีที่สุดอย่างเงี้ยค่ะ ก็ค่อนข้างที่จะแตกกันแตกต่างกัน แต่ว่าในเรื่องของการทำงานเนี่ยก็เหมือนทำงานเป็นระบบ เหมือนเป็นครอบครัวอะไรคล้ายๆกันนะคะ
มันมันยากมันยากง่ายยังไงไหมหรือว่ามันมันไม่ได้เหมือนกันเลย
ยากคนละแบบค่ะยากคนละแบบคืออย่างที่บอกว่าพอเราเป็นตัวละครแล้วอ่ะในเรื่องเนี้ยคือมันทำมาจากนิยายด้วย คือเราก็ต้องเป็นตัวละครที่เหมือนเป็นสิ่งที่คนเขาจินตนาการไว้เราก็ต้องทำออกมาให้แบบได้ดีที่สุดแต่ว่าการที่เราเป็นไอดอลเนี่ยมันคือการที่เราเป็นตัวเอง แบบตัวเองตัวเองร้อยเปอร์เซ็นต์เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ต่างกันค่ะต่างกัน
แล้วเกรซล่ะคะอ่ะเรื่องนี้เรื่องแรกไหมหรือว่าเคยเคยแบบแสดงมาก่อนหน้านี้
เอ่อก่อนหน้านี้หนูอยู่ช่องเจ็ดมาค่ะ แต่ว่าเป็นซีรีส์ยูริเรื่องแรกสำหรับหนูเหมือนกัน
งั้นเดี๋ยวฝากเนาะ งั้นเดี๋ยวฝากให้แฟนๆรอรอชมซีรีส์ของเราดีกว่าหลังจากที่แบบ teaser เราก็ออกออนไลน์ไปแล้ว
ค่ะก็ขอฝากแฟนๆนะคะ ฝากฝากติดตามซีรีส์เรื่อง Player ไม่อาจห้ามรักด้วยนะคะ ตอนนี้ก็กำลังจะเริ่มถ่ายทำแล้ว แล้วก็ teaser ตอนนี้ก็ไปติดตามกันได้ใน YouTube ของ Hard Rock Studio ค่ะ รับรองว่าพวกเราจะเสิร์ฟกันอย่างไม่ไม่ให้ผิดหวังแน่นอนค่ะ
ค่ะ